สลับไปดูสถานการณ์ที่ชายแดนไทยและกัมพูชากันบ้างนะคะ ในขณะนี้ทางฝั่งของทหารกัมพูชาเอง ก็เริ่มที่จะถอนอาวุธหนักออกนอกพื้นที่นะคะ ในบางส่วนแล้ว ซึ่งชาวบ้านก็มองว่าเหตุผลที่ทางฝ่ายของกัมพูชาเขายอมที่จะถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ เป็นเพราะว่าแรงกดดันจากทางด้านนานาชาตินะคะ จึงทำให้เกิดปฏิบัติการนี้ขึ้นมา ส่วนในพื้นที่ของบ้านหนองจานค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ยังคงวางกำลังเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ในประจำจุดด้วยนะคะ แต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดจะเป็นอย่างไร ติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณหทัยพันธ์โถดี รายงานสดมาจากที่จังหวัดสระแก้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ความเคลื่อนไหวที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยาแก้วสถานการณ์เรียบร้อยเป็นไปตามปกติทุกอย่างเหมือนในทุกๆวันนะคะแต่มีหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจค่ะนั่นคือ เราได้ทราบข่าวทางฝ่ายกัมพูชาใช่ไหมคะว่าถอนอาวุธหนัก แล้วประมาณ2วันซึ่งในพื้นที่ของฝ่ายไทยเองนะคะยังไม่มีข่าวยังไม่มีรายงานข่าวว่าไทยเริ่มถอนอาวุธหนักแล้วนะคะส่วนความเห็นของชาวบ้านในพื้นที่จากการพูดคุยแล้วก็สอบถามชาวบ้านหลายๆคนก็มองว่าการที่ฝ่ายกัมพูชาเริ่มถอนอาวุธเป็นเพราะการจัดฉากฉากหนึ่งเท่านั้นส่วนฝ่ายไทยชาวบ้านมองว่าไม่อยากให้ถอนอาวุธหนักค่ะ ไปฟังความเห็นของชาวบ้านบ้านหนองจานและก็หนองยาแก้วกันบ้างนะคะนางจันยาแก้วสะอาดเป็นชาวอรัญญประเทศนะคะให้ความเห็นว่าถึงแม้กัมพูชาจะถอนอาวุธหนักไปแล้วแต่ก็ไม่อยากให้ฝั่งไทยถอนตามค่ะเพราะว่าชาวกัมพูชาเชื่อใจไม่ได้ส่วนที่กัมพูชาถอนอาวุธก็มองว่าเป็นการทำตามข้อตกลงให้เห็นหน้าฉากเท่านั้นนะคะว่าถอนอาวุธแล้วจึงไม่เชื่อใจและไม่สนับสนุนให้ทหารไทยถอนกำลังหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ออกจากพื้นที่ค่ะและถ้าหากฝ่ายไทยไม่ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่มองว่าฝ่ายไทยจะเป็นฝ่ายผิดข้อตกลงหรือไม่เรื่องนี้นะคะนางจัญญพรบอกว่าจริงๆแล้วฝ่ายกัมพูชาผิดข้อตกลงมาโดยตลอดแต่ก็ไม่เห็นว่ามีใครทำอะไรหรือไม่เห็นว่ามีบทลงโทษอะไรที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นไทยจึงไม่จำเป็นที่จะต้องถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ส่วนอาวุธที่กัมพูชาถอนออกจากพื้นที่ตนเองคิดว่าถอนออกแค่บางส่วนไม่ได้ถอนออกทั้งหมดนะคะซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้ค่ะว่ากัมพูชาถอนอาวุธออกจากพื้นที่ทั้งหมดและฝ่ายกัมพูชาก็อาจจะฝังทุ่นระเบิดต่อได้อีกและเชื่ออีกนะคะว่าไม่นานกัมพูชาก็จะตลบหลังนำอาวุธหนักกลับเข้าไปในพื้นที่เหมือนเดิมไปฟังเสียงค่ะ
ซึ่งไทยเราไม่เคยละเมิดแต่กัมพูชาละเมิดทุกอย่างเลยมองว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เราจะต้องถอนนะคะ จริงๆจริงๆพี่ก็มองว่าเขาถอนแค่สองสาม ชิ้น ไม่ได้ถอนหมดนี่คะไม่ได้มีอะไรเป็นการการันตีได้ว่าเขาถอนหมด เขายังฝังระเบิดต่อได้อีกอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นการที่ไม่น่าที่จะต้องผิดข้อตกลงสำหรับประเทศไทยไหมคะ
แสดงว่าการที่ภาพที่เราเห็นว่ากัมพูชาถอนอาวุธหนักอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
ค่ะใช่ค่ะ ยังไงตรงนี้พี่ก็ยังมองว่าไม่ใช่ทั้งหมด ความซื่อสัตย์ของเขาไม่เคยมีสำหรับสายตาประชาชนชาวไทยนะคะ
แล้วเราเชื่อไหมคะว่าอีกหน่อยเนี่ยกัมพูชาก็อาจจะกลับเอาอาวุธกลับเข้ามา
กับ พี่เชื่อค่ะอันนี้พี่ยังเชื่อ 100% ว่าเขายังต้องนำกลับเข้ามาอีก เพื่อที่ ถอยออกไปก่อนแล้วกลับมาเพื่อตลบหลังเราถ้าเราถอนยุทโธปกรณ์ออก
ส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าขณะนี้กัมพูชามีท่าทีอ่อนลงนางจัญญพรมองว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะเพราะนางจัญญพรบอกว่าบางจุดก็ยังเห็นชาวกัมพูชารวมกลุ่มกันอยู่ส่วนเหตุผลที่ชาวกัมพูชาถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่บางส่วนมองว่าเป็นเพราะถูกบีบจากนานาประเทศมากกว่านะคะเพื่อให้หลายประเทศมองว่ากัมพูชาทำตามข้อตกลงจริงๆเพื่อเรียกร้องเรื่องเงินทุนและเรียกร้องอะไรหลายๆอย่างจากประเทศมหาอำนาจหลายๆประเทศค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์บอกว่าพื้นที่บ้านหนองจานและหนองยาแก้วเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกันอยู่นะคะถ้าหากฝ่ายไหนรุกล้ำก็ต้องยอมถอนออกจากพื้นที่ของกันและกันตัวเองยืนยันนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยซึ่งตัวเองก็เป็นชาวไทยคนหนึ่งที่ต่อสู้เรื่องนี้มาตลอดและไม่เชื่อว่ากัมพูชาจะยอมคืนพื้นที่ให้คนไทยค่ะ เช่นเดียวกับนางนงรัตน์จันทมาชาวบ้านบ้านหนองจานก็มองว่านายอนุทินพูดรวบรัดตัดตอนและรีบสรุปพูดสเปะสปะนะคะโดยมองว่านายอนุทินเป็นถึงผู้นำประเทศควรรอให้กรมแผนที่หรือหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงสรุปผลก่อนอีกอย่างกังวลว่าถ้าหากนายอนุทินรีบสรุปผลตอนนี้จะเกิดความวุ่นวายในการเจรจาและตอนนี้ในพื้นที่กรมแผนที่ก็กำลังเดินเรื่องปักหมุดในพื้นที่อยู่นะคะซึ่งยังไม่ได้ข้อสรุปว่าใครลุกล้ำพื้นที่แต่เท่าที่เห็นจากกายภาพพบว่ากัมพูชารุกล้ำพื้นที่อธิปไตยไทยประมาณ 3,000 ไร่แต่ว่าไทยรุกล้ำเพียงหลักร้อยนะคะซึ่งเทียบกันไม่ได้จึงอยากให้นายอนุทินรีบจึงไม่อยากให้นายอนุทินรีบสรุปและก็รีบพูดออกไปนะคะอยากให้รอความชัดเจนจากกรมแผนที่ก่อนค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวในพื้นที่ในช่วงเย็นวันนี้ทั้งที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วนะคะก็พบว่ามีทหารกัมพูชาลาดตระเวนตามปกติรวมถึงทหารของฝ่ายไทยด้วยนะคะแล้วก็ไม่พบความผิดปกติใดๆนะคะขณะที่ในพื้นที่บ้านหนองจานก็ยังปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะคะขณะเดียวกันค่ะมีรายงานในเรื่องการถอนอาวุธนะคะทางฝ่ายไทย ล่าสุดมีรายงานด้วยนะคะว่าฝ่ายไทยก็เริ่มทยอยถอนอาวุธหนักบางส่วนลงแล้วนะคะโดยเริ่มถอนอาวุธตั้งแต่วันแรกหลังเสร็จสิ้นการประชุม JBC ที่ผ่านมาแต่ไม่ได้ระบุนะคะว่าเริ่มถอนอาวุธหนักในพื้นที่ไหนและถอนอาวุธอะไรไปบ้างค่ะ
ขอบคุณคุณไหทัยพันธ์นะคะ รายงานมาจากที่จังหวัดสระแก้วเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนถึงข้อกังวลด้วยนะคะ ที่อยู่ที่ชายแดนไทยแล้วก็กัมพูชา ล่าสุดทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีของคำที่ว่าไทยนั้นรุกล้ำในพื้นที่ของกัมพูชานะคะ บอกว่ายืนยันไม่ได้พูดคำนี้ แต่ว่าตกคำว่าพื้นที่อ้างสิทธิ์แล้วก็บอกกับสื่อนะคะ บอกว่าสื่อถามอะไรเนี่ยก็พร้อมที่จะเปิดเผยบอกหมดทุกอย่างนะคะ นี่จากด้านคุณอนุทินนายกรัฐมนตรี
บอกว่าอะไรที่เป็นข้อมูลที่เปิดเผยได้ก็อยากจะบอกให้ประชาชนได้ทราบ
ค่ะ
ไม่ต้องการที่จะไม่คิดที่จะปกปิดหรือปิดบังอะไร
ค่ะ
วันนั้นตกคำว่าพื้นที่ทางอ้างสิทธิ์ไป
ค่ะ
นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะ